เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สามร้อยหก ข้าวผัดไข่กับข้าวผัดทะเล ห้านาที หกนาที การโจมตีที่แม่นยำราวกับจักรกลยังคงดำเนินต่อไปไม่หยุด ท่ามกลางเสียงกระซิบวิพากษ์วิจารณ์ที่ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ หยวนหมานชิว ยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านทั้งหลาย ฉากเมืองที่ล่มสลาย ซึ่งวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงเรานำเสนอ เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นจากหุ่นจำลองและภาพมายาสามมิติ แต่ชุดรบผลึกวิเศษ ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการทดสอบความเสถียรที่พวกท่านเห็น ความเสียหายเหล่านั้นล้วนเป็นของจริงทั้งหมด ก่อนงานมหกรรมอาวุธวิเศษจะเริ่มขึ้น เราได้ทำการทดสอบความทนทานต่อการทำลายล้างของชุดรบกระดูกทมิฬเป็นเวลาสามวัน ทุกท่านโปรดดูที่หน้าจอรายละเอียดของการทดสอบเฉพาะด้านล้วนแสดงไว้ในบันทึกเหล่านี้แล้ว อันดับแรกเราทำการโจมตีชุดรบกระดูกทมิฬตรงๆ ด้วยการโจมตีที่หนักถึง ยี่สิบ ตัน ติดต่อกัน สิบ ครั้งในรวดเดียว เพื่อจำลองการปะทะชนด้วยความเร็วสูงกับสัตว์อสูรเกราะหนัก อันดับถัดมาเราจุดชนวนระเบิดอัศนีสวรรค์เพลิงพระสุธาในระยะเพียง ห้า เมตร จำลองคลื่นกระแทกและการระเบิดของสัตว์อสูรประเภทยิงโจมตีระยะไกล หลังจากนั้นเรายังพ่นพิษสัตว์อสูรบริสุทธิ์จากธรรมชาติใส่ชุดรบกระดูกทมิฬโดยตรง ความรุนแรงในการกรัดกร่อนของพิษร้ายเทียบได้กับพิษร้ายในร่างของแม่ทัพอสูร รอจนห้าชั่วโมงให้หลังเราค่อยใช้น้ำล้างออกอย่างลวกๆ ท้ายที่สุดเราเทสารไวไฟราดลงจนทั่วชุดรบกระดูกทมิฬแล้วจุดไฟเผาและหลังจากปล่อยให้ไฟลุกไหม้เป็นเวลานานกว่าสิบนาทีเราก็ดับมันด้วยทราย จากกระบวนการทดสอบความทนทานต่อการทำลายล้างทั้งสี่ขั้นตอนนี้ ชุดรบกระดูกทมิฬก็กลายเป็นสภาพชำรุดทรุดโทรมอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้ ทุกท่านคงเห็นแล้ว แม้ว่ามันจะได้รับความเสียหายอย่างหนักจนแทบจะหลุดเป็นชิ้นๆ แต่ชุดรบกระดูกทมิฬก็ยังคงสามารถรักษาความมั่นคงและความแม่นยำในระดับสูง ที่ข้าต้องการบอกก็คือ ชุดรบกระดูกทมิฬต้นแบบชุดนี้ไม่ได้ใช้วัสดุประเภทสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินแม้แต่ชิ้นเดียว และไม่ได้ใช้เทคนิคพิเศษหรือกลอุบายอันใด มันถูกหลอมสร้างขึ้นตามมาตรฐานการผลิตจำนวนมากอย่างสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่าชุดรบกระดูกทมิฬทุกชุดที่ผลิตออกมาหลังจากนี้ก็จะมีประสิทธิภาพที่โดดเด่นเช่นเดียวกันนี้ หากทุกท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบันทึกภาพการทดสอบเหล่านี้ หรือสิ่งที่ข้าเพิ่งบอกไป หลังจากนี้สามารถตรวจสอบชุดรบต้นแบบอย่างละเอียดด้วยตัวเอง ข้ายังสังเกตเห็นว่ามีผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัยที่มีชื่อเสียงหลายท่านมาร่วมวงกับพวกเราด้วย เชื่อว่าท่านเหล่านี้สามารถบอกต่อทุกคนได้อย่างแน่นอน ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชุดรบเป็นของจริงหรือไม่ คำพูดของหยวนหมานชิวสร้างความปั่นป่วนอย่างรุนแรงอีกละลอก ฝูงชนราวกับพื้นผิวทะเลสาบที่ถูกลมพัดกระโชก เกิดเป็นแรงกระเพื่อมแผ่ออกไปเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็ว ยามนี้เวลานับถอยหลังสิบนาทีสิ้นสุดลงแล้ว ในขณะที่ตัวเลขสุดท้ายเปลี่ยนเป็นศูนย์ ผู้บำเพ็ญตนบนแท่นยกพื้นก็ต่อยหมัดซ้ายเข้าเป้าเป็นครั้งสุดท้าย ความแรงของหมัดยังคงอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบแปดจุดแปดแปด กิโลกรัม เช่นเดียวกันกับหมัดซ้ายหมัดแรก สิ่งที่น่าตื่นตะลึงยิ่งกว่านั้นก็คือ ตัวเลขแสดงจำนวนที่ด้านข้างเป้าซ้อมบอกชัดว่า มันต่อยหมัดขวา ห้าร้อย หมัด หมัดซ้ายอีก ห้าร้อย หมัด รวมเป็น หนึ่งพัน หมัดไม่ขาดไม่เกิน ในเวลา สิบ นาที หนึ่งพัน หมัดถูกต่อยออกไปด้วยจังหวะความเร็วที่เที่ยงตรงแม่นยำเท่ากันทุกหมัด แม้แต่พลังหมัดยังเท่ากันทุกประการ ระดับความแม่นยำที่น่าสะพรึงกลัวนี้ ย่อมบ่งบอกอย่างชัดเจน ไม่ว่าชุดรบผลึกวิเศษ หรือเซียนเกาะผู้ที่ควบคุมชุดรบผลึกวิเศษ ล้วนแต่เป็นตัวตนระดับสัตว์ประหลาดทั้งสิ้น ทุกคนจ้องมองเซียนเกราะผู้นี้เป็นตาเดียว เต็มไปด้วยความประหลาดใจอย่างสุดแสน เซียนเกราะผู้นี้เมื่อเสร็จสิ้นการทดสอบอย่างสมบูรณ์ ก็เดินลงจากเวทียกพื้น แต่เพียงก้าวออกมาก้าวแรก ร่างของมันก็กระพริบวูบไหวอย่างประหลาดชั่วแวบหนึ่ง อ๋อ ขออภัยด้วยทุกท่าน นี่ไม่ใช่ว่ามีสิ่งใดผิดปกติกับชุดรบกระดูกทมิฬ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากความแตกต่างของแรงโน้มถ่วงบนเวที และแรงโน้มถ่วงที่ภายนอก หยวนหมานชิวกล่าวเสียงราบเรียบ แล้วโยนระเบิดอีกลูกลงไปกลางวง ต้องโทษข้าเอง ที่ลืมแจ้งต่อทุกท่าน ที่จริงแล้วเวทีทดสอบนี้สร้างขึ้นภายใต้ค่ายกลแรงโน้มถ่วงพิเศษ ทำให้แรงโน้มถ่วงภายในนั้นสูงกว่าด้านนอกสิบเท่า ว่าอะไร ทุกคนตกตะลึงพึงเพลิด นี่หมายความว่าการแสดงฝีมือที่สร้างความตื่นตะลึงให้แก่พวกมันทั้งหมดเมื่อครู่นี้ เกิดขึ้นภายใต้สภาพแรงโน้มถ่วงสิบเท่า นี่มันชุดรบผลึกวิเศษแบบไหนกัน เซียนเกราะผู้นี้เป็นสัตว์ประหลาดที่จากใดกันแน่ ในที่สุดเซียนเกราะผู้ลึกลับก็เดินกลับมายังแสงสว่างที่ส่องรวมกันอีกครั้ง หยุดยืนอยู่เบื้องหน้าทุกคน วุบ หมวกเกราะเปิดออก เผยให้เห็นใบหน้าที่อ่อนเยาว์อย่างยิ่ง อ่อนเยาว์จนเกินไป แตกต่างจากภาพเซียนเกราะมากประสบการณ์อย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้ มีผู้สื่อข่าวที่ปราดเปรียวไม่กี่คนที่สูดลมหายใจยังหนาวเหน็บ ตะโกนลั่นอย่างไม่อาจจะเชื่อ หลี่เหยา ในฐานะดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุด ในบรรดาชนรุ่นหลังของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง หลี่เหยาค่อยๆมีชื่อเสียงขึ้นมาในฐานะอีแรงและดาวอสูร แต่คนส่วนใหญ่มิว่าอย่างไรก็นึกไม่ถึงว่ามันยังเป็นเซียนเกราะที่น่าสะพรึงกลัวถึงเพียงนี้ ทุกท่านสบาย หลีเหยาแย้มยิ้มเล็กน้อย ข้าหลีเหยาเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองในภาควิชาหลอมสร้างของวิทยาลัยการสงครามต้าหวง เพิ่งเริ่มสัมผัสกับชุดรบผลึกวิเศษเมื่อปีที่แล้วนี้เอง ข้าเข้ารับการฝึกอบรมที่ค่ายฝึกฟ้าคำรนเป็นเวลาสามเดือน และในที่สุดก็ถูกคัดออก กล่าวโดยสรุปแล้วข้าไม่ใช่เซียนเกราะมืออาชีพ แต่เป็นนักหลอมสร้างการขับชุดรบผลึกวิเศษ เป็นเพียงงานอดิเรกยามว่างของข้าเท่านั้น แต่อาศัยความเสถียรและความแม่นยำของชุดรบกระดูกทมิฬจึงช่วยให้ข้าโชคดีทำแบบทดสอบครั้งนี้สำเร็จได้อย่างฉิวเฉียด แม้แต่เซียนเกราะมือสมัครเล่นอย่างข้าก็สามารถแสดงฝีมือเช่นนี้ได้ ข้าเชื่อว่าทุกคนคงสามารถเห็นถึงถึงถึงประสิทธิภาพของชุดรบกระดูกทมิฬแล้วกระมัง คำพูดของมันสร้างความปั่นป่วนขึ้นอีกรอบ เสียงอุทานยังดังกว่าครั้งก่อนๆเสียอีกเหล่าคนธรรมดาและผู้บำเพ็ญตนทั่วไปลอบร้องเอ็ดอึงอย่างอัศจรรย์ใจ นึกไม่ถึงว่าชุดรบกระดูกทมิฬจะทรงพลังถึงเพียงนี้ กระทั่งนักศึกษาชั้นปีที่สองธรรมดา ซึ่งเป็นเพียงนักหลอมสร้าง และเพิ่งเคยสัมผัสกับชุดรบผลึกวิเศษได้แค่ปีเดียว หลังจากสวมใส่ชุดรบกระดูกทมิฬจะบรรลุถึงระดับฝีมือที่น่ากลัวถึงเพียงนี้ได้ แต่สำหรับผู้ที่ร่วงรู้ความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาคู่แข่งทั้งหลายต่างลอบด่าทอหลี่เหยาอย่างไร้ยางอายอยู่ในใจ เรื่องที่มันเป็นนักศึกษาปีสองเป็นเรื่องจริงแท้ไม่มีแปลกปลอม แต่ผู้ใดไม่ทราบว่าอีแรงหลี่เหยาเดิมทีก็เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงรุ่นนี้ ฝีมือเชิงยุทธสูงเยี่ยมเหนือผู้ใดในรุ่นเดียวกัน เรื่องที่ว่ามันถูกคัดออกจากค่ายฝึกฟ้าคำรนและไม่ได้รับตาเซียนเกาะฟ้าคำรนก็เป็นเรื่องจริงแต่นั่นเป็นเพราะว่าเจ้าผู้นี้พลัดหลงเข้าไปอาละวาดอยู่ในเทือกเขาฟ้าคำราม สิบวันสิบคืนต่างหาก หากจะให้เปรียบเทียบความแข็งแกร่งในฐานะเซียนเกราะ เจ้าหลี่เหยาผู้นี้ถือเป็นหนึ่งในผู้เข้าฝึกอบรมอันดับต้นๆของค่ายฝึกฟ้าคำรน สามารถเทียบได้กับหลงเชียนเยี่ยซึ่งผุดเด่นขึ้นราวกับดาวประกายพฤกษ์ในแวดวงเซียนเกราะเมื่อไม่นานมานี้ สัตว์ประหลาดระดับนี้มาแซงทำตัวเป็นนักศึกษาปีสองธรรมดาสามัญด่าว่าไรยางอายยังน้อยไป ก่อนที่คนเหล่านี้จะทันได้บ่นออกมาดังๆ บรรดาผู้สื่อข่าวก็ลุมล้อมเข้าไปซักถามสิ่งที่ค้างคาใจพวกมันก่อนแล้ว อุปกรณ์ขยายเสียงผลึกวิเศษ สิบเจ็ด สิบแปด แท่ง แทบจะทิ่มเข้าไปในใบหน้าของหลี่เหยาอยู่รอมร่อ มองผ่านๆราวกับกลุ่มดาบกระบี่ที่รุมจี้ตัวมันไว้ สหายนักศึกษาลีเหยาข้าเคยได้ยินกิตติศักดิ์เรื่องความบ้าคลั่งของเจ้าในค่ายฝึกฟ้าคำรนมานานแล้วผู้เข้าฝึกอบรมรุ่นเดียวกันหลายคนมีความประทับใจในตัวเจ้าเป็นอย่างยิ่งแม้แต่ยอดฝีมือยังหลงเชียนเยี่ยยังบอกว่าน่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้ตัดสินกับเจ้าให้รู้แน่ว่าผู้ใดเหนือกว่ากันนางยังบอกว่าจะต้องหาโอกาสต่อสู้กับเจ้าอีกครั้งให้จงได้นึกไม่ถึงว่าเจ้าจะมีฝีมือในการขับชุดรบผลึกวิเศษสูงเยี่ยมถึงเพียงนี้ สหายนักศึกษาลีเหยาในฐานะนักขับทดสอบของชุดรบกระดูกทมิฬเจ้าต้องร่วงรู้ข้อดีข้อเสียอย่างถ่องแท้กว่าผู้ใดไม่ทราบสามารถบอกรายละเอียดจากมุมมองของเซียนเกาะหรือไม่ สหายนักศึกษาลีเหยาเจ้าเพิ่งจะไปตะเวนเยี่ยมชมชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากของบรรดาคู่แข่งจนทั่วไม่ทราบว่ามีความเห็นอย่างไรบ้างต่อคู่แข่งคนสำคัญโดยเฉพาะชุดรบราชันพยัคฆ์ชุดรบหมอกหนาทึบและชุดรบหมื่นกระบี่แม้ว่าชุดรบเหล่านี้จะมีราคาสูงกว่าชุดรบกระดูกทมิฬไม่น้อยแต่ด้านค่าประสิทธิภาพของผู้อื่นก็ดูเหมือนว่าจะเหนือกว่าฝ่ายเจ้ามากเช่นกันชุดรบกระดูกทมิฬของเจ้าดีพอที่จะประชันขันแข่งกับพวกมันหรือไม่ หลีเหยายอมไม่เคยเป็นคนถ่อมตัวมาก่อนพอฟังคำถามก็ยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าในความเห็นของข้าความสัมพันธ์ระหว่างชุดรบกระดูกทมิฬและเหล่าคู่แข่งสำคัญก็เปรียบเสมือนความสัมพันธ์ระหว่างข้าวผัดไข่กับข้าวผัดทะเล ประโยคนี้พอกล่าวออกมาผู้ชมรอบด้านก็เงียบกริบไปทันทีแม้แต่นักข่าวที่คร่ำโลกที่สุดยังอดหันไปมองหน้ากันไม่ได้มีคนทำท่าแคะหูโดยไม่รู้ตัวพอเข้าใจว่าหูฝาดไปหรือไม่ชุดรบผลึกวิเศษกับข้าวผัดสองอย่างนี้เกี่ยวข้องกันตั้งแต่เมื่อใด หลีเหยาอธิบายอย่างไม่รีบร้อน พวกเราไปเยี่ยมชมชุดรบผลึกวิเศษมากมาย สำหรับในด้านประสบการณ์และขีดความสามารถอันยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัยและค่ายสำนักชั้นนำเหล่านั้นข้าไม่มีข้อสงสัยเลยแม้แต่น้อยมีหนำซ้ำยังชื่นชมเป็นอย่างมากในฐานะผู้หลงไหลคลั่งไคล้ในชุดรบผลึกวิเศษชุดรบผลึกวิเศษรุ่นยอดนิยมจำนวนมากที่พวกมันหลอมสร้างขึ้นมาล้วนเป็นเป้าหมายในการศึกษาเรียนรู้ของข้าเป็นเป้าหมายที่ข้าต้องการไล่ตามเป็นแม้กระทั่งความใฝ่ฝันของข้าข้าปรารถนาที่จะซื้อผลงานชิ้นเอกของพวกมันหลายๆรุ่นแม้ว่าจะทำให้ข้าสิ้นเนื้อประดาตัวก็ตามอย่างไรก็ตามชุดรบผลึกวิเศษอันเป็นผลงานชิ้นเอกเหล่านี้ล้วนเป็นของชั้นยอดที่ใช้วัสดุสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเป็นจำนวนมาก บรรดานักหลอมสร้างที่เก่งกาจในการหลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษชั้นยอด ก็เปรียบเสมือนยอดพ่อครัวในโรงแรมหรู สามารถทำข้าวผัดทะเลชั้นเลิศ ที่ประกอบไปด้วยกุ้งมังกร หอยซานเป่ย และหอยเป๋าฮื้อ ราคาข้าวผัดทะเลอันหรูหราจานนี้ เกรงว่าจะไม่ถูก สมควรเริ่มต้นที่ สองพัน สามพัน เหรียญเป็นอย่างน้อย ทีนี้หากข้าต้องการให้ยอดพ่อครัวท่านนี้ทำข้าวผัดธรรมดาที่มีราคาขายไม่เกินหนึ่งร้อยเหรียญ ข้ายอมรับว่ายอดพ่อครัวท่านนี้มีฝีมือยอดเยี่ยมมาก แต่ด้วยต้นทุนต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญ มันจะใส่อาหารทะเลสดที่มันถนัดได้อย่างไร มีหนำซ้ำมันยังคุ้นชินกับความคิดที่จะทำข้าวผัดทะเลอันหรูหรา แทบไม่มีประสบการณ์ในการทำข้าวผัดธรรมดาธรรมดา แล้วมันจะทำข้าวผัดธรรมดาได้อร่อยจริงหรือ แต่วิทยาลัยการสงครามต้าฮวงของเราไม่เหมือนกัน อย่างที่ทุกท่านทราบกันดี ในฐานะค่ายหลักของนักหลอมสร้างฝ่ายรากหญ้า เราได้สั่งสมประสบการณ์ความรู้ในการหลอมสร้างอาวุธวิเศษ ระดับล่างมานานหลายสิบปี เช่นเดียวกับพ่อครัวธรรมดาที่เชี่ยวชาญในการทำข้าวผัดไข่มากที่สุด สำหรับพวกเราหากจะให้ทำข้าวผัดทะเลจานละ สองพัน สามพัน เหรียญ เราย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้ใด แต่สำหรับข้าวผัดไข่ธรรมดาที่ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยเหรียญกลับเป็นความถนัดจัดเจนของพวกเรา ตั้งแต่ต้นเราก็ไม่เคยมัวแต่คำนึงถึงอาหารทะเลสด แต่เรามุ่งมุ่งมั่นเลือกเฟ้นไข่ที่ดีที่สุด เลือกแฮม ต้นหอมสับ และข้าวที่เหมาะสมที่สุด นำมาผัดเป็นข้าวผัดไข่ใส่แฮมที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในแบบที่เราคุ้นเคยและมีฝีมือมากที่สุด ให้ข้าถามพวกท่าน ด้วยเงินหนึ่งร้อยเหรียญเท่ากัน ท่านอยากรับประทานข้าวผัดทะเลที่ไม่ได้ใส่อาหารทะเล หรืออยากรับประทานข้าวผัดไข่ใส่แฮมที่สมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยความจริงใจมากกว่ากัน ด้วยเหตุนี้ข้าจึงมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในชุดรบกระดูกทมิฬ เชื่อว่าผัดไข่ใส่แฮมอันสมบูรณ์แบบจานนี้จะทำให้ทุกคนพึงพอใจอย่างแน่นอน เอาเถอะ กล่าวมากกว่านี้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ในงานมหกรรมแสดงอาวุธวิเศษในปีนี้ ชุดรบผลึกวิเศษถือเป็นดาวเด่นของงาน ทางผู้จัดงานได้กำหนดให้มีการแข่งขันนัดพิเศษสำหรับชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก ถึงตอนนั้นข้าจะขับชุดรบกระดูกทมิฬเข้าร่วมการแข่งขันอย่างแน่นอน พวกท่านจะได้เห็นด้วยตาของพวกท่านเอง การปะทะกันของข้าวผัดสองชนิด คำเปรียบเปยนอกสารระบบนี้ทำให้ผู้สื่อข่าวหลายคนรู้สึกว่าปากกาของตนกำลังสั่นละลิก แทบจะทนรอไม่ไหวเริ่มขีดเขียนบทความในบัดดล รอจนฟังคำประกาศก้าวที่เปิดเผยเจตนาท้าทายอย่างโจ่งแจ้งในตอนท้าย ยิ่งทำให้พวกมันคึกคักขึ้นอักโข แต่แล้วในเวลานี้เอง พลันปรากฏซุ้มเสียงคมระคายหูเสียงหนึ่ง ลอยเด่นออกมาจากกลุ่มคน สหายนักศึกษาลีเหยา การแสดงของเจ้าเมื่อครู่นี้ข้าเห็นว่าน่าเหลือเชื่อเกินไป ยากที่จะเชื่อได้ว่าเป็นสิ่งที่มือใหม่ผู้หนึ่ง จะสามารถทำสำเร็จด้วยชุดรบผลึกวิเศษราคาถูก ไม่แน่ว่าเครื่องทดสอบความแข็งแกร่งเครื่องนั้น